กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะไปดันแรงค์กับแกรนด์มาสเตอร์นะครับในเซิร์ฟสิงคโปร์นั่นเอง ซึ่งจะบอกได้เลยนะครับผมว่าในเซิร์ฟสิงคโปร์นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ก็มีแต่คนตึงๆทั้งนั้นเลยนะฮะทุกคน ซึ่งเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มนี้หรือว่าอยู่ในตี้นี้นะครับผมก็จะมีแต่คนไทยทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีคนสิงคโปร์หรือว่าคนประเทศใดเลยนะครับทุกคนโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมรับชมคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปกันเลย ขอโทษที่ช่วงนี้พี่ลงคลิปช้า เพราะช่วงนี้พี่ติดเกมระบายสีในแอป Color Time มาก แอปนี้เล่นได้ทุกวัยแถมสนุกมากด้วย ชาวอนิเมะอย่างพี่ต้องพลาดไม่ได้เลยทีเดียว เพราะในแอปเขามีรูปภาพให้ระบายสีเล่นได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรูปอนิเมะแนวไหนก็มีหมด แต่ถ้าไม่ชอบรูปแนวอนิเมะนะ ก็สามารถเลือกรูปวิวทิวทัศน์หรือรูปสัตว์อื่นๆก็ได้นะ วิธีทำนี่ง่ายๆ เพียงแค่เราเลือกรูปภาพที่เราชอบมารูปนึง ภายในรูปนั้นจะมีหมายเลขบอกว่าเลขไหนควรใส่สีอะไรแค่นั้นเอง จากนั้นเราก็ระบายสีตามตัวเลขและระบายสีอย่างมีความสุขกันได้เลย แต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะ เรายังสามารถนำรูปภาพที่เราระบายสีเสร็จน่ะไปตั้งเป็นวอลเปเปอร์ในหน้าจอของโทรศัพท์เราได้ด้วย แถมรูปภาพไม่แตกและสีก็ไม่เพี้ยนจริงๆ จะบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่โคตรเท่ แอปเขาดาวน์โหลดฟรี มีทั้งระบบ Android และ iOS เพียงเข้าไปในแอป Play Store หรือ App Store พิมพ์ในช่องค้นหาว่า Color Time จากนั้นก็ดาวน์โหลดเลย หรือถ้าใครชอบความรวดเร็วในการดาวน์โหลด ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ดาวน์โหลดและใช้ดีก็อย่าลืมให้ 5 ดาวกับแอปด้วยนะ แอปที่ระบายสีดีแล้วมีความสุขต้อง Color Time รีบดาวน์โหลดกันมาใช้เลย อ้าวเดี๋ยว อีกคนนึงเขาหายไปไหนอะ เดี๋ยว <laughs> ทำไมเรามากันแค่3คนวะเนี่ย very good เลย
I will ensure the Yagami name lives on.
มาแล้วอีกคนเพิ่งโผล่น่าอยู่บนเครื่องบินนู่นเมื่อกี้กำลังตรวจสอบพาสปอร์ตอยู่ ก็เลยยังไม่ได้ลงเครื่อง มีคนตามมาด้วยหรือเปล่า มีไหมมีไหมน่าจะไม่มีอะนะ ไปลงกลางทะเลแล้ว ลงกลางทะเลแล้วเอ้ยเดี๋ยวทำไมค้างวะ
โอ้พี่แหลกจัดเลยไปดีเครื่องมา
วันนี้ก็แหลกนะแหลกเหมือนกันนะเนี่ย ขนาดในคอมนี่ยังแหลกอยู่เลยอะ ไม่รู้มันเป็นสาเหตุอะไร เอ้าเดี๋ยว <laughs> อะไรวะเนี่ย ซื้อเป๋าสามเจอเป๋าสามไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยแล้วก็เอาให้เพื่อนเราก็ได้ บางครั้งบางทีเพื่อนเราอาจจะยังไม่มี เพื่อนเราก็มาเอา ประมาณนี้ ประมาณนี้ขึ้นบนหลังคาเนี่ยทุกคนขึ้นปะ บอกแล้วเป็นไงขึ้นบนหลังคา <laughs> บนหลังคาหรือหน้าประตู <laughs> มีคนด้วยว่ะ เราต้องไปช่วยเพื่อนเราแล้ว ตอนนี้เพื่อนเราเข้าไปยิงคนแล้ว เดี๋ยวได้ยินเสียงอยู่ เอาไปดิ ขออัปเกรดปืนเป็น F14 แต่ง3กันแล้วกันนะ จริงๆก็อยากจะได้ปืนลูกซองนะ เวลาเข้าชาร์จเนี่ยมันถึงจะแบบดีหน่อย เดี๋ยวหาวิธีเดี๋ยวไปเข้าวงก่อน ไหนว่าใครเจอคนวะ เจอคนบ่อยอย่างวะเนี่ย ไหนอ่ะ คนตรงไหน อ๋อ โอ้โห เรียบร้อย very good
Double kill.
นี้เป็นซองพวงนะพี่ซองพวงซอง
อุ้ยดีเลย
ศพนี้ซองพวงนะพี่
อยากได้ซองควงพอดี ฮะ <laughs> หายแวบเลยเมื่อกี้มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นไวมาก <laughs> คือเป็นเกมยิงที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง เอ้ยเดี๋ยว กระโดดเข้าไปหาเขาทำไม อ๋อโอเคชุบเปียบชุบเปียบ จริงๆก็อยากได้ปืนสกานะมีปืนสกาเปลี่ยนนะ
พี่ข้างบนแท่นมีตี้หนึ่งอะพี่บนแท่นมีตี้หนึ่งบนแท่นมีตี้หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ตี้หนึ่งสองตัวสองตัว
วะ
โอ้ ขอบคุณครับ
ไม่ตายไม่แค่นี้ก็ไม่ตาย ไปแล้วเข้าวงแล้วเหรียญหมด
ไม่มีใครมีเหรียญเลยเหรอ
เหรียญไม่มีฮะ สวย
เออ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 
อ๋อไม่ทันแล้วเพื่อนเอ้ย มันต้องเข้าวงแล้วเหรียญไม่มี
มันชอบ พี่เบอร์สี่
ขอโทษด้วย
Triple kill.
ไม่มียาดิ
ต้องเข้าวงแล้วมันไม่มีอะไรเลยตอนนี้
Quadra kill.
มีตัวชุบวงด้วยโอ้ยเหี้ยเต็มตี้เลยข้างล่างเต็มตี้เลย
ดักวงดักวงดักวงเขาน่าจะวิ่งขึ้นมานะทางนี้อ่ะจริงด้วย ห้าวเหรอฮะบอกแล้วอย่าดักยิงพี่อย่าให้พี่ได้ดักคืนถ้าพี่ได้ดักคืนเดี๋ยวน้องจะเดสมอลเล่ข้างหน้าก็มีคนด้วยวะเฮ้ย
ข้างหน้ามีตัวพี่
กระโดดเข้ามากระโดดเข้ามากระโดดเข้ามาดิ ไม่เข้ามาเฮ้ยขึ้นไปบนบ้านแล้ว อีกนิดเดียวมันจะตายเฮ้ยอีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวนะโดนใครยิงวะ อ๋อ ตายตายตาย เกือบตาย
รถมีเดอร์
คือแบบมันฟังเสียงเท้ายากมากเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวจะวิ่งลงไปทำไมเล่า
ลงรถ
ดาวไปหนึ่งอ่ะ
โอ้ยเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
Killing spree.
ห้าวจ้าเหรอ เวียนเลยทีนี้ ตายทิ้งอะเนี่ย หืมหืมหืมห้าวแล้วหืม มันตึงมากเลยมันชุบเพื่อนไม่ได้ต้องขอโทษนะเพื่อนเอ้ยวินาทีนี้คือเราต้องสู้แล้วเราเหลือเราคนเดียวตอนเนี้ยเราต้องแบกให้มันได้ที่หนึ่งข้างหน้าก็มีโคนด้วยถ้ามีระเบิดก็น่าจะดีระเบิดนี่ยัดเข้าไปเลย ระเบิดจะมา คือมันก็เกิดนะคือมันเกิดเลเวลเกิดเลเวลอีหลี เข้าหัวเม็ดนึงเฮ้ยมันไม่ตายมันเหลือนิดเดียวเองมันตาย หืม หืมกระโดดมาหาพี่ทำไมหืม
Spree.
หืมกระโดดมาหาพี่ทำไมเราหืม ก็รู้อยู่พี่มันเต็งไอ้สอง
เห็นแล้วสงสารพี่นันเลยแบกหลังหัก
คือมัน very good very good ที่สุด คือมันเหลือ4ตัวนะ เดาดิหืมหืม หืม
Killing spree.
ห้าวเหรอหืมห้าวจ้าเหรอฮะ บอกแล้วอย่ากระตุกหนวดเสือ เฮ้ยตาย หืมหืมห้าวเหรอหืม หืมนั่นนั่น
Killing spree.
หืมห้าวเหรอหืมห้าวเหรอหืม คือมันก็เกิดนะมันเกิดเลเวล
Good. The Yagami's name will live on.
53 คิว very good